สวัสดีจ้า FC จ๋าคลิปนี้เรามาพูดถึงตัวลดกำลังอัดที่ท้ายแคมของรถ Honda กันนะจ๊ะ หากเพื่อนๆสงสัยมีข้อสงสัยถามมาว่า มันสามารถถอดออกได้ไหมถอดออกมันจะมีผลอะไรไหมสำหรับตัวกลไกลดกำลังอัดที่อยู่ท้ายแคมตัวที่เจ๊หมุนอยู่ตอนนี้นะจ๊ะ FC จ๋าทีนี้ไอตัวลดกำลังอัดตัวนี้ถ้าหากว่ามันสึกหรอมันมีปัญหา เวลาที่เราใช้งานรถมันจะเร่งไม่ขึ้นเพราะว่ามันไปยกวาล์วไอเสียสเปะสปะบางครั้งบางทีไอตัวแคมตัวเนี้ยสึกเยอะตัวแคมสึกเยอะกลายเป็น กระเดื่องวาล์วมาค้างบนตัวกลไกลดกำลังอัดทำให้เกิดอาการวาล์วรั่ววาล์วปิดไม่สนิทเพราะว่าวาล์วมันยกค้างอยู่รถไม่มีกำลังอัดนั่นเองนะจ๊ะ FC จ๋านะจ๊ะก็ฝากพิจารณานะถ้าหากว่าใครเจอปัญหารถเร่งไม่ขึ้นนะบางครั้งบางทีสตาร์ทวืดนะก็อย่าพลาดเรื่องของกลไกลดกำลังอัดตัวนี้ก็แล้วกันถามว่าถอดออก ต้องแก้ไขอะไรไหมมันจะมีผลอะไรไหมเวลาเราถอดออกก็ให้ทำการเชื่อมปิดรูน้ำมันที่ท้ายแคมนะจ๊ะ FC จ๋านะถ้าหากว่าเราถอดออกแล้วคันสตาร์ทมันจะหนักขึ้นนิดนึงนะจ๊ะ FC จ๋าก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะสามารถทำการถอดออกได้ถามว่ามีขายไหมรู้สึกว่าจะไม่มีแยกขายนะสำหรับตัวกลไกลดกำลังอัดที่ท้ายแคมตัวนี้นะจ๊ะ